สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกับหัวข้อย่อยในเรื่องของลำดับนะคะหัวข้อที่ 2 ที่ทิ้งค้างไว้จากหัวข้อแรกนะคะที่แสดงไว้ใน EP ที่ผ่านมาเกี่ยวกับความหมายของลำดับพอมา EP นี้นะคะขอนำเสนอการเขียนแสดงลำดับนะคะจากที่เราเคยเรียนเรื่องลำดับมาแล้วนั้นนะคะการเขียนลำดับจะมีอยู่2ลักษณะจริงไหมคะก็คือข้อแรกเหมือนกันเลยนะคะก็คือการเขียนลำดับแบบแจกแจงสมาชิกอันนี้ถ้าหากว่าในหนังสือเราก็จะบอกว่าการเขียนลำดับโดยเขียนแจกแจงพจน์ของลำดับนะคะก็คือลักษณะเดียวกันนะคะการเขียนลำดับแบบแจกแจงสมาชิกก็คือการที่เรานำตัวเลขมาเขียนเรียงต่อกันนะคะแล้วมีเครื่องหมายคอมมาคั่นนะคะสมาชิกแต่ละตัวนะคะนั่นคือการเขียนลำดับแบบแจกแจงสมาชิกดังหน้า3นะคะพวกเราก็ดูหน้า3ประกอบไปด้วยนะคะก็เขียนไว้ได้ชัดเจนนะคะในกรณีที่ลำดับที่พิจารณาในที่เป็นลำดับจำกัดนะคะพจน์ไม่มากเราก็สามารถที่จะเขียนลำดับนั้นได้นะคะแต่ถ้าหากว่าลำดับที่พิจารณานั้นเป็นลำดับจำกัดแต่มีจำนวนพจน์มากนะคะจำนวนพจน์มากเป็นลำดับจำกัดนะแต่มีจำนวนพจน์มากวิธีการเขียนลำดับในลักษณะนี้นะคะเราก็จะเขียนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขียน3พจน์แรกนะคะเขียน3พจน์แรกคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาแล้วตัวหลังสุดนะคะดูนะคะเวลาที่พวกเราเขียนครูมักเห็นพวกเราจะเขียนผิดนะคะครูมักเห็นพวกเราจะเขียนผิดเวลาเขียนลำดับนะคะถ้าเป็นลำดับจำกัดที่พจน์ไม่มากก็ต้องเขียนทั้งหมดจริงไหมคะถ้าพจน์ไม่มากก็ต้องเขียนทั้งหมดนะคะอย่างเช่นว่าแบ่งออกเป็นการเขียนเนาะการเขียนลำดับเอาง่ายๆถ้าเป็นลำดับจำกัดลำดับจำกัดคืออะไรคะลำดับจำกัดคือลำดับที่เราสามารถบอกจำนวนพจน์ได้ถ้าเป็นลำดับจำกัดในลักษณะหนึ่งที่เราสามารถบอกจำนวนพจน์ได้นะคะ3 6 9 12 15แบบนี้นะคะมีอยู่5พจน์นะคะเราก็เขียนสมาชิกของลำดับแต่ละพจน์ได้แต่ในกรณี ลำดับจำกัดนับได้ ครูใช้คำว่านับได้ ลำดับจำกัดเหมือนกันนะคะลำดับจำกัดเหมือนกัน แต่เป็นไงคะ มีมากถามว่านับได้ไหมก็ต้องนับได้สิเพราะมันเป็นลำดับจำกัด นะคะ นับได้จำนวน น้อย มีมากถ้ามีมากปุ๊บนะคะสมมุติ 2 4 6 8 10เราต้องเขียนลำดับที่อยู่ในพจน์แรกๆนะคะ ไว้สักประมาณ3 4 หรือ 5 พจน์เพื่อให้รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้ง4 หรือ 5 พจน์นี้นะคะเป็นลำดับเพราะว่าถ้าเป็นลำดับจำนวนที่แสดงต้องมีรูปแบบเดียวกันซึ่งเราจะสามารถหาพจน์ถัดไปได้เมื่อเราทราบพจน์ถัดไปแน่นอนเราก็ใช้จุด3จุดแทนจำนวนที่ละไว้ในฐานที่เข้าใจเวลาที่พวกเราใส่จุด3จุดปุ๊บเห็นไหมคะหลังสมาชิกแต่ละตัวนี่ค่ะ หลังสมาชิก แต่ละตัวแน่นอนเราจะมีคอมมาคั่นเห็นไหมคะจนมาถึงตัวสุดท้าย10เนี่ยเราก็มีคอมมาคั่น แล้วก็ตามด้วยจุด3จุดแล้วก็ใส่คอมมาด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ตามด้วยสมาชิกตัวสุดท้ายเนี่ยในลักษณะนี้นะคะเวลาที่เราเขียนน่ะเขียนให้เป็นนะคะแต่ในกรณีที่บอกว่า เป็นลำดับอนันต์ พอเป็นลำดับอนันต์ปุ๊บ ลำดับอนันต์ปุ๊บ เป็นไงคะ แสดงว่ามันนับไม่ได้เมื่อมันนับไม่ได้แสดงว่ามันมีหลายพจน์นะคะหลายพจน์ไม่สามารถนับได้ เราก็ ให้พวกเราเขียน ลำดับ4พจน์แรกหรือ5พจน์แรกเพื่อให้รู้ว่าให้รู้ความสัมพันธ์ระหว่างพจน์ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าพจน์เหล่านี้นะคะลำดับเหล่านี้มีรูปแบบเดียวกัน นะคะ5 10 15 20เรารู้แล้วเราก็ใส่ จุด3จุดข้างท้ายในลักษณะนี้นะคะเป็นลำดับอนันต์โอเคไหมคะ ต่อไป การเขียนลำดับ ข้อ2มาที่นี่ การเขียนลำดับแบบใช้พจน์ทั่วไป เห็นไหมคะการเขียนลำดับแบบใช้พจน์ทั่วไปนี้ลำดับที่เราก็มักจะใช้กับลำดับที่มันมีความซับซ้อนพจน์ทั่วไปเป็นยังไงคะ สัญลักษณ์ของพจน์ทั่วไปก็คือ A ห้อย n หรือพจน์ที่ n เขียนไว้ หรือพจน์ที่ n เขียนกำกับไว้ หรือบางคนก็รู้แล้วแหละ นะคะพจน์ที่ n นะคะ เขียนไว้ ดังนั้นพอเราเขียน พจน์ทั่วไปไว้อย่างที่ครูบอกนะคะว่าพจน์ทั่วไปทำให้เราสามารถทราบพจน์อื่นๆได้ทุกพจน์นะคะ แล้วทีนี้เมื่ออยู่ในรูปของพจน์ทั่วไปแล้วเราก็สามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูปของการแจกแจงสมาชิกได้เพื่อที่เราจะได้เห็นภาพของลำดับได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เห็นไหมคะชัดเจนมากยิ่งขึ้นตัวอย่างเช่นว่าอ้าวลำดับนี้กำหนดโดย ตัวอย่าง เช่นว่าลำดับนี้กำหนดโดยพจน์ทั่วไปเท่ากับ 2n กำลัง2ลบ n สมมุติเนาะ ดังนั้นเมื่อกำหนดพจน์ทั่วไปให้ปุ๊บนะคะแน่นอนนะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ต่อมาก็คืออะไรคะกำหนดค่าของ n ว่า n จะต้องเป็นสมาชิกของ n แทนอะไรคะ n แทน โดเมน เห็นไหมคะโดเมน โดเมนบอกอะไรคะบอกตำแหน่งของพจน์นะคะดังนั้นจาก พจน์ทั่วไปที่ครูกำหนดให้นี้แสดงว่าเราก็สามารถที่จะ หาลำดับได้แล้วเขียนลำดับ ให้อยู่ในรูปของการแจกแจงสมาชิกนั่นคือช่วยกันพิจารณานะคะนั่นคือ ขยายกันมาหน่อยๆนะคะจะได้เห็นชัดเจนเนาะนั่นคือ แสดงว่าถ้าเราจะหาพจน์ที่1ก็แสดงว่า n เป็น1เราก็เลยนำอะไรคะลูกนำ n เนี่ยเห็นไหมคะ นำค่าของ n ไปแทนในตำแหน่งของ n เราก็จะได้ว่า n เมื่อ n เป็น1เราก็จะได้ว่า2คูณ1ยกกำลัง2ลบ1ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ ในที่นี้ครูเคยบอกพวกเราแล้วว่า ต้องนำ1ไปยกกำลัง2ก่อนแล้วค่อยมา คูณกับ นำ1เนี่ย นะคะไปยกกำลัง2ก่อนแล้วค่อยนำมาคูณกับ2จะมีค่าเป็นอะไรคะ เป็น2 2ลบ1ซึ่ง2ลบ1ก็คือ 1 โอเคไหมคะ ต่อไป พจน์ที่ 2 n เป็น 2 ได้ 2 คูณ 2 ยกกำลัง 2 ลบ 2 ค่ะ 2กำลัง 2 ลบ 2 ก็ต้องนำ 2 ไปยกกำลัง 2 ก่อน 2กำลัง 2 ได้ 4 4 2 เป็น 8 ใช่ไหมคะ เป็น 8 ลบ 2 8 ลบ 2 เท่ากับ 6 นะคะ ต่อไปในเมื่อครูให้ n เป็นสมาชิกของ 1 ถึง 4 ก็ต้องหาพจน์ที่ 1 ถึงพจน์ที่ 4 นั่นเอง n เป็น 3 ค่ะทีนี้ ก็เลยเป็น 2 คูณ 3 กำลัง 2 ลบ 3 ใช่ไหมคะ นำ 3 ไปยกกำลัง 2 3 3 เป็น 9 9 2 10 8 ลบ 3 เท่ากับ 15 แล้วก็สุดท้ายนะคะ สุดท้ายก็อะไรคะ n เป็น 4 ก็คือพจน์ที่ 4 นั่นเอง ก็จะได้ 2 คูณ 4 ยกกำลัง 2 ลบ 4 นะคะ 4กำลัง 2 เป็น 4กำลัง 2 เป็น 2 4 4 16 16 2 เป็น 30 32 ลบ 4 เป็นเท่าไหร่คะลูก 28 ดังนั้น ลำดับของ an เท่ากับ 2n กำลัง 2 ลบ n คือ 1 6 15 28 โอเคไหมคะ นี่คือลักษณะของการเขียนลำดับโดยใช้พจน์ทั่วไป เมื่อกำหนดพจน์ทั่วไปให้ เราก็สามารถหาพจน์อื่นๆได้ทุกพจน์ เห็นไหมคะ ครูย้ำตลอดเลยนะ อ่ะ ต่อไป การเขียนลำดับในรูปแบบที่ 3 ก็คือการเขียนลำดับแบบบอกเงื่อนไขในหนังสือเนี่ยนะคะ ในหนังสือเนี่ยอยู่ในข้อ 4 แต่ครูเอามาพิจารณาก่อนเนาะ พิจารณาก่อน อ้าว เป็นยังไง เพราะว่าเป็นเนื้อหาที่เราเคยเรียนมาแล้ว ก็เลยขอยกเอามาพิจารณาก่อนนะคะ พิจารณาก่อน อ้าว พวกเรามาดูเนาะ การเขียนลำดับแบบบอกเงื่อนไข นะคะ สำหรับลำดับนะคะที่เราไม่ทราบพจน์ทั่วไปนะคะแต่เราก็สามารถที่จะเขียนนะคะให้อยู่ในรูปของเงื่อนไข เมื่อ เรา พิจารณาลำดับแล้วสามารถบอกได้นะคะสามารถบอกได้ บางครั้งนะคะ การที่เราจะบอกความสัมพันธ์ของลำดับได้นี้นะคะทักษะสำคัญก็คือการสังเกตนะคะลูกสังเกตทีนี้นะคะเวลาที่เราพิจารณาลำดับถ้าเรา ทำแบบฝึกบ่อยๆนะคะให้เกิดความเคยชินนะคะเราจะรู้ความสัมพันธ์ของตัวเลขเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นนะคะดังนั้นจากตัวอย่างเห็นไหมคะหน้า3เนาะข้อ4น่ะนะคะตัวอย่างที่บอกว่าลำดับ2 4 6 8นะคะแล้วตามด้วยจุด3จุดนะคะในเมื่อมันเป็นลำดับเราจะสามารถหาพจน์ถัดไปได้2 4 6 8เป็นจำนวนอะไรคะ เป็นจำนวนคู่นะคะจำนวนคู่แล้วต้องเป็นจำนวนอะไรได้อีกเป็นจำนวนเต็มเมื่อเป็นจำนวนเต็มแล้วเป็นจำนวนคู่ด้วย นะคะ อ้าวแล้วจำนวนเต็ม เป็นจำนวนคู่เต็มอะไรด้วยล่ะเต็มบวกด้วยเราต้องใช้ ข้อความที่บ่งบอกถึงลำดับนั้นอย่างชัดเจน นะคะซึ่งในที่นี้เขาก็บอกว่า2 4 6 8คือลำดับที่มีพจน์ทั่วไปเมื่อพจน์ทั่วไปเป็นจำนวนคู่บวกตัวที่ n เอ๊ะตรงนี้ครูก็คิดว่ามันก็ยังไม่ ชัดเจนหรือชัดเจน เป็นจำนวนคู่บวกตัวที่ n จำนวนคู่บวกตัวที่ n แต่ถ้าจะกำหนดแต่ถ้าพวกเราจะกำหนดใหม่กำหนดได้ไหมคะ กำหนดได้เนาะอันนี้ครูก็ยัง ซึ่งพวกเราอาจจะคุ้นเคยในลักษณะนี้นะคะตัวอย่างเนาะ2 4 6 8แน่นอน พจน์ถัดไปก็คืออะไรคะคือ10ดังนั้นถ้าจะบอกเงื่อนไขของลำดับนี้พวกเราจะบอกว่าไง คือ ลำดับ an เมื่อ an หรือพจน์ที่ n แทนอะไรดีคะลูก ครูจะบอกว่าเอาง่ายๆก็คือเมื่อกี้ที่ครูถามพวกเราเนาะ เป็น จำนวน เต็ม บวก คู่ เป็นจำนวนเต็มบวกคู่ที่เริ่มจาก 2 ไปเรื่อยๆเห็นไหมคะ เนี่ย ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ทำได้ค่ะ การบอกเงื่อนไขขึ้นอยู่กับทักษะของแต่ละคน ไม่จำเป็นว่าลำดับลำดับหนึ่งจะต้องบอกเงื่อนไขได้เพียงอย่างเดียวนะคะ สามารถบอกเงื่อนไขได้หลายๆลักษณะ โอเคไหมคะ ผ่านไหมคะ ผ่านเนาะ ส่วนตัวอย่างที่เหลือพวกเราก็พิจารณาเองละกันนะคะ ต่อไปที่ครูจะต้องอธิบายให้พวกเราเห็นชัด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 เลยก็คือข้อ 4 นะคะ ต้องพูดกันยาวหน่อยเนาะ